รักกว่าใครต่อใครที่ฉันเคยได้เจอเธอดูสดใสกว่าใครต่อใครจนฉันนั้นต้องแอบเพ้อเธออยู่ที่ไหนที่ไหนที่ไหนบอกกับฉันได้ไหมเธอเธอทำฉันเพ้อ
It's game motherfucker.
คิดถึงแค่เธอเพียงคนเดียว
ไม่เชื่อก็เข้ามาลองดูพี่อาจไม่ดูตีใสสไตล์คนคูลและพี่ไม่โหดร้ายพี่ยิ้มง่ายกว่ากวนอูไม่เก่งเรื่องบทละครแต่เก่งกลอนอยากให้ลองดูพี่ไม่มีหุ่นพี่
โอเค สวัสดีนะครับผมนะวันนี้เราก็จะมาเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้เราก็มาเล่นในเกม Minecraft Bedwar แน่นอน โอ้โหก็เล่นแต่ Bedwar เลยนะพี่น้อง ช่วงนี้คือไม่ได้เล่น Minecraft นานมาก เพิ่งจะมาเล่นได้สองสามวันนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่น เออมันไม่เข้าใจอะนะ ไม่รู้งงกับความพูดตัวเองนะ เพิ่งกลับมาเล่นได้สองสามวัน แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่น อะไรวะ โอเค ช่างมันละกัน เป็นสีลืมๆนะหลงหลงลืมลืมๆมาตอนเนี้ยทุกคน เก็บของไว้แล้วกัน โอเค เราจะไปตรงนั้น อ้าว อ้าวมึงต่อเร็วเกินไปแล้วเพื่อน ฮึบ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 ไปละ โอเค มาแล้ว อ้าว มันไม่ได้มาตรงนี้นี่หว่า แล้วนี่มันคืออะไรครับนี่ อ้าว มาผิดด้านเหรอ ใช่แล้วคุณมาผิดด้านพอดุม สี่สามสองหนึ่ง โอ้โห ไม่ถึงครับทุกคน ก็กลัวตกแล้วตอนนี้ โอ้โห เกินไปแล้ว ไม่รู้ช่วงนี้ไหมครับก็ยังฮิตกันอยู่หรือเปล่านะ ต่อไปแล้วไม่มีคนดู อันนี้ก็จบเฮ่เลยนะครับทุกคน โอเค เราจะไปอัพขุดเร็วแล้วก็เกาะนะครับ นะ ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะ skin นี้ skin ใคร ผมไปโหลดมาเหมือนกันแหละนะ เหมือนกันแหละนะ
เจ็บที่ต้องรู้
ไม่มี skin เป็นของตัวเองก็อะไรประมาณนั้นแหละครับทุกคนนะ อัพเกาะแล้วกัน โอ้ยตกใจนึกว่าอัพได้ชิบหาย อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะดูก่อน ตรงนั้น โอเค ตรงนี้มาแล้วกัน เอาเชียร์ใช่ไหม เชียร์ โอเค pickaxe ฮันนะฮันนะ อย่านะ อย่าคิดนะ ต่อบล็อกให้เพื่อน อะจบอะจบ โอ้ แตก แตก โอ้ แพ้ซะแล้ว แพ้ซะแล้ว อาสีชมพูแตกไปอีกครับผมจังหวะนี้ทุกคนซะแล้วไม่รู้สีไหนนะเมื่อกี้
ตายไปซะ
สีขาวว่ะ สวัสดีพี่ชายผมมาขโมยของครับพี่ ฮึบ เออลุยก่อนแต่ว่าแพ้นี่น่าอายนะบางทีนะ สีขาวอยู่ตรงไหนอ๋อนั่นไงเจอแล้ว กลับบ้านก่อนแล้วกันทุกคนเอ้า ได้กลับสมใจอยากไหมล่ะคุณเอ๋ย บ้าโอ้โหวิ่งตกใจวะสั้น อันนี้ก็น่าอายกว่า นั้นนะ โอเค เฮ้ยสีขาวว่ะ มาว่ะมาว่ะ พี่ขาวมาว่ะทุกคน ฮันนะฮันนะสเต็ปเพิ่นน่ะพูดน่ะ มาสิมาสิมาสิไม่ได้กลัว ตายไปซะแล้ว ทำเป็ดสเต็ปดีโอ้โหสุดท้ายตกตาย น่าสงสารนะบางทีนะ สเต็ปคุณยังอ่อนอยู่พนม มันคงจะมันคงจะหนีจากดาบข้าไม่ได้ อุ้ย ไม่นะ สุดท้ายก็ตายโง่ๆไม่ทันละไม่ได้ทุบเตียงข้าหรอกพนม จ้าอี อ้าวเตียงกูแตกซะแล้ว เตียงกูแตกซะแล้วอ้าวแพ้ซะด้วยแฮ่ จบซะงั้นทุกคน โอเคนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปแล้ว